คณะโรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เป็นหน่วยงานระดับคณะ ที่มีความรับผิดชอบทางด้านอัตลักษณ์ด้านอาหาร ซึ่งเป็นอัตลักษณ์พื้นฐานของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่มีความโดดเด่นเฉพาะทาง มุ่งเน้นการเรียนการสอนทางด้านวิชาการ และเน้นการฝึกปฏิบัติอย่างมืออาชีพ เพื่อพัฒนาบุคลากรให้เป็นบัณฑิต ที่มีองค์ความรู้ความสามารถ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และมีความเป็นสวนดุสิต ในส่วนของความเป็นสวนดุสิต บัณฑิตจะมีความอดทน มีความรู้ ความสามารถ และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในสถานที่ประกอบการจริงได้ ในส่วนของห้องปฏิบัติการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนั้น เราได้ออกแบบ ภายใต้หลักการและเหตุผล โดยสิ่งนี้เรา ได้สอนต่อให้กับนักศึกษาให้มีองค์ความรู้ด้านนี้ด้วย นักศึกษาจะมีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของตนเอง นักศึกษาจะสามารถเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน รวมทั้งสามารถบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ได้ มหาวิทยาลัยได้สร้างหน่วยงาน Excellence Center ซึ่งหมายถึงหน่วยฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่บุคลากรของมหาวิทยาลัยดำเนินการเอง ดังนั้นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาจะฝึกตั้งแต่ระดับเบื้องต้นจนถึงระดับสูงผ่านหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น โฮมเบเกอรี่ โรงแรมสวนดุสิตเพลส โครงการอาหารกลางวันหนึ่ง ศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติสวนดุสิต โรงเรียนการเรือน มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่านหลักสูตรวิชาดังต่อไปนี้ สาขาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการ มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติทางด้านอาหาร ควบคู่กับ วิชาการ โดยมุ่งเน้นการเรียนการสอนรายวิชาเกี่ยวกับอาหารไทย อาหารยุโรป เบเกอรี่ เพสตรี การจัดตกแต่งอาหาร เพื่อผลิตบัณฑิตตอบสนองกลุ่มลูกค้าในรูปแบบของโรงแรม ภัตตาคาร ร้านอาหาร และธุรกิจอาหารอื่นๆ สาขาวิชานี้สามารถเลือกเรียนได้ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตกรุงเทพมหานคร วิทยาเขต สุพรรณบุรี ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งจังหวัดตรัง ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งจังหวัดลำปาง สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ สาขานี้เป็นรากฐานของโรงเรียนการเรือน มุ่งเน้นที่ฝึกการเรียนการสอนและการปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการที่พัก ศิลปะประดิษฐ์ งานผ้า งานใบตอง การทำอาหาร การดูแลบุคคลอื่น ตอบสนองต่อธุรกิจ การจัดการที่พัก เช่นในปัจจุบันเป็นเรื่องของคอนโดครับ รวมไปถึงเรื่องของการไปทำงานตามธุรกิจอาหารต่างๆ ในปัจจุบันครับ การเรียนการสอนของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ เปิดที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต และวิทยาเขตสุพรรณบุรีครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหาร มุ่งเน้นการเรียนการสอนพื้นฐานการประกอบอาหาร และเทคโนโลยีสมัยใหม่ทางด้านอาหาร เพื่อผลิตบัณฑิตที่ตอบสนองกับโรงงานอุตสาหกรรมอาหารในปัจจุบันครับ สามารถไปประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับโรงงานอาหารแช่แข็ง โรงงานอาหารกระป๋อง โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมไปถึงธุรกิจอาหาร สาขาวิชาอุตสาหกรรมการประกอบอาหาร มุ่งเน้นการเรียนฝึกปฏิบัติการประกอบอาหารบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ เพื่อผลิตบัณฑิตให้ตอบสนองกับธุรกิจอาหาร แปรรูป อาหารพร้อมรับประทาน เพื่อสร้างนักวิจัยทางด้านอาหาร พัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างสรรค์อาหารชนิดใหม่ๆในวงการอุตสาหกรรมอาหาร ผู้ที่สนใจในสาขาวิชานี้นะครับ ควรที่จะจบสายวิทย์คณิตหรือสายศิลป์คำนวณ ในปัจจุบันนะครับ มนุษย์เราเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการ และการดูแลสุขภาพของมนุษย์เรามากขึ้น สาขาวิชาการกำหนดและการประกอบอาหาร มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติการประกอบอาหารสำหรับมนุษย์ในแต่ละช่วงวัย รวมไปถึงการผลิตอาหารสำหรับผู้ป่วยในแต่ละโรคให้มีความเหมาะสม บัณฑิตที่จบการศึกษาในหลักสูตรวิชานี้ จะตอบสนองกลุ่มธุรกิจ โรงพยาบาล ธุรกิจร้านอาหาร และธุรกิจอาหารอื่นๆ รวมไปถึงการดูแลผู้สูงอายุ ในส่วนของโรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ ได้จัดหลักสูตรแบบ non-degree คือการอบรมแบบไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากนักศึกษา เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้กับนักศึกษามีความรู้และความสามารถในศาสตร์เฉพาะทางได้ชัดเจนยิ่งขึ้น รวมทั้งสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าสอบวัดคุณวุฒิวิชาชีพทางด้านอาหาร มาตรฐานฝีมือแรงงานทางด้านอาหาร เพื่อที่จะเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพต่อไปครับ